นวนิยายเสียงเรื่อง อย่าร้องไห้เพื่อฉัน ประพันธ์โดย เพชรลดาเฟื่องอักษร บทที่ 25 อะไรตาวุฒิ นี่ลูกรู้จักกับหลานเจ้านบเหรอ คุณจุรีรัตน์เบิกตากว้าง ขณะมองหน้าบุตรชาย เช่นเดียวกับพ่อเลี้ยงนิด ที่มีอาการตกตะลึงไปในนาทีนั้น คุณแม่ นี่รูปใคร น้ำเสียงของณัฐวุฒิไม่เบาเลย แต่ทว่าน้ำเสียงนั้นสั่นระริก เพ่งมองภาพถ่ายขาวดำขนาดใหญ่ในมืออย่างตื่นตะลึง ร่างน้อยในภาพอยู่ในชุดกระโปรงลายจุดดำขาววงกลมเล็กบ้างใหญ่บ้าง เป็นกระโปรงติดกันแบบสมัยก่อน ณัฐวุฒิไม่ได้สนใจ หรือตื่นตกใจกับกระโปรงชุดนั้น เขาสนใจแต่ใบหน้ามนชยา ภายใต้กรอบผมม้าสั้นแค่ใบหูนั้น เพราะยิ่งพิศก็ยิ่งแน่ใจ เธอคือมนชยา มนชยาแน่นอน ดวงตานั้น ยิ้มนั้น จะเป็นใครอื่นไปไม่ได้ รูปมนวดีอัยวัน หลานสาวเจ้านบเขา คนที่หายไปเมื่อ8 ปีก่อน พ่อเลี้ยงตอบบุตรชายเบาๆ พลางคอยสังเกตสีหน้าของเขา มนวดี ใช่ มนวดีไง แกรู้จักเขาเหรอ ณัฐวุฒิไม่ตอบบิดา ดวงตาเขาเบิกกว้าง เพ่งมองไปอย่างเลื่อนลอย ทั้งๆที่ภายในใจ ครุ่นคิดจนแทบคลั่ง มนชยา มนวดี เธอจะต้องเป็นคนเดียวกันแน่นอน เธอไม่ได้ยากจนอย่างที่เคยบอกเขาเลยสักนิด มนชยาเป็นถึงหลานสาวเจ้าเชียงใหม่ มีเชื้อสาย ทำไม เธอจึงสลัดเกียรติยศ ศักดิ์ศรีของเธอทิ้งจนหมด แล้วไปเป็นแค่มนชยาอัยวัน สาวสวยที่มีแต่ตัว จนเขาเข้าใจผิด นี่มันเพราะอะไร เพราะอะไรเธอจึงทำเช่นนั้น ตาวุฒิ คุณจุรีรัตน์ตรงมาจับแขนลูกชายเขย่าแรงๆ อย่างเรียกสติ นี่แกเป็นอะไรไป คุณแม่ ชายหนุ่มกระพริบตาทีๆ พยายามทำใจเสียใหม่ และเขากำลังคิดว่า เขาจะบอกบิดามารดาตามตรง ถึงเรื่องจริงทั้งหลายแหล่ดีไหม นี่ พูดอะไรก็พูดนะตาวุฒิ จะมายืนเบิ่งอยู่อย่างนี้ได้ยังไง บอกแม่มาสิ ว่าแกเคยเห็นหนูมนวดีเขาที่ไหน คุณแม่ครับ ผมขอโทษ ผมอาจจะเคยเห็น แต่ขอให้ผมนึกก่อนเถอะครับ ขอเวลาผมสักครู่ก่อน นั่นน่ะสินะ คุณจุรี ลูกมันมาเหนื่อยๆ ก็ส่งเสียงใส่มันอยู่ได้ นั่งลงเถอะ ทั้งแม่ทั้งลูกนั่นแหละ ค่อยๆพูดค่อยๆคุยกัน ทั้งหมดนั่งลงพร้อมๆกัน ณัฐวุฒิยังคงจ้องมองภาพสาวน้อยที่อยู่ในมือ และเขาก็พลิกด้านหลังรูปขึ้นมาดู ปรากฏตัวอักษรที่เขาเคยเห็นมาครั้งหนึ่งในชีวิต ถ่ายที่ตำหนักภูพิง เจ้าปู่ถ่ายให้ วันนี้มนไปเที่ยวกับท่าน สนุกมาก มนวดี อัยวัน ท้ายของตัวอักษรมีลายเซ็นที่เขาเคยเห็นมนชยาเซ็นหลังรูปให้นันทกา แน่นอนแล้วว่านี่คือมนชยา คุณพ่อครับ ผมอยากทราบประวัติผู้หญิงคนนี้ ที่สุด ชายหนุ่มก็หันมาทางบิดา พ่อเลี้ยงวางบุหรี่ ขี้โยมวนโต ลงพาดไว้ที่เขี่ยบนโต๊ะ เขายิ้มให้บุตรชายอย่างอ่อนโยน ได้สิวุฒิ พ่อจะเล่าให้ฟัง หนูมนวดี แกเกิดจากลูกชายคนเดียวของเจ้านบ แต่ลูกชายคนนี้เกิดจากหญิงชาวบ้านธรรมดา ต่อมาแม่ของหนูมนวดีสิ้นลงด้วยโรคร้าย ลูกชายเจ้านบก็เลยมีภรรยาใหม่ ก็มีหลายคนเลยทีเดียวละ แต่ทุกคนไม่มีลูกเลย ที่ทำให้ภรรยาพวกนั้นเกลียดชังหนูมนวดี แล้วก็ทำเหตุต่างๆ จนทั้งเจ้าพ่อและเจ้าปู่พลอยเกลียดหนูมนวดีไปด้วย เพราะเข้าใจผิด หนูมนเองเขาก็เลยหนีออกจากคุ้มไป จบสิ้นคำบอกเล่าของบิดา ใจของณัฐวุฒิก็วูบหาย ความรู้สึกสงสารและอาลัยรักในตัวมนชยาผู้จากไป เพิ่มพูนขึ้นเป็นทวีคูณ สมองอื้ออึง และใจโหยให้ จนไม่สามารถได้ยินมารดาพูดออกมาว่าอะไรอีก ตามหลังคำพูดบอกเล่าของบิดาแล้ว รูปแผ่นใหญ่ในมือร่วงหล่นพลอย เขาซบหน้ากับฝ่ามือสะอื้นไห้อย่างรุนแรง จนร่างหนานั้นสะเทือน ตาวุฒิ เห็นอาการของบุตรชาย ทั้งบิดาและมารดาก็สบตากันอย่างตกใจ ตาวุฒิเป็นอะไร บอกมาสิ พ่อเลี้ยงจับสองไหล่ของบุตรชายบีบเบาๆขณะถาม แล้วเขย่าแรงๆ เมื่อยังเห็นบุตรชายไม่ตอบ วุฒินี่พ่อนะ เป็นอะไร ระงับใจไว้บ้างสิลูก ชายหนุ่มค่อยเงยหน้าขึ้นมองผู้ให้กำเนิด ด้วยดวงตาที่แดงก่ำและยับยุ่งด้วยม่านน้ำตา คุณจุรีเกือบผงะ นางไม่เคยเห็นบุตรชายคนเดียวของนางร้องไห้เลยตั้งแต่เกิดมา และย่างเข้าสู่วัยหนุ่มจนวันนี้ คุณพ่อครับ ผมพบมน ผมรู้จักมน หา ตาวุฒิจริงเหรอลูก อะไรกัน ตาวุฒิไหน เล่าไปสิ เล่าเร็ว ผมไม่รู้จะเล่าตรงไหนก่อน ชายหนุ่มพยายามกลั้นเก็บความรู้สึกปั่นป่วนที่ประดังประเดกันเข้ามาในใจเวลานั้นอย่างสุดความสามารถ เขารู้รสของความเจ็บปวดในหัวใจแล้วอย่างซาบซึ้ง มันเจ็บลึกยิ่งกว่าแผลที่เกิดจากคมหอกคมดาบ มันเจ็บลึกกว่าแผลสดพวกนั้น เป็นความเจ็บที่ลึกอยู่ในใจชนิดนานเท่านาน เพราะแผลที่เกิดจากคมต่างๆนั้น มีวันหาย แต่บาดแผลแห่งหัวใจของเขาไม่มีวันหายเลย ไม่มีวันแม้แต่จะเลือนไปแม้สักน้อย ก็เล่าตั้งแต่แรกพบสิลูก คุณจุรีรัตน์แนะนำลูก ขณะที่ทางพ่อเลี้ยงให้นึกดีใจที่พอจะรู้เบาะแสของมนวดี หลานสาวเจ้านพชัยที่น่าสงสารมาก นี่คงจะดีใจ หากเรานำข่าวไปบอกว่า พบเห็นมนวดีแล้ว โดยลูกชายของเขาเอง แต่เขาก็อดสงสัยในอาการของณัฐวุฒิไม่ได้ ว่าทำไมต้องมีอาการเช่นนั้น เขาเป็นเพื่อนร่วมหอของยายกา ณัฐวุฒิเริ่มเล่า เขาตัดสินใจแล้วในเรื่องนี้ ผมพบเขาแล้วก็ชอบ เพราะเขาสวย ใช่ นุมนเขาสวยมาก พ่อเองยังเคยพูดกับแม่แกนะ ว่าจะขอมาเป็นสะใภ้ แล้วไงลูก เล่าต่อไปสิ อารมณ์ของสองสามีภรรยาแจ่มใสขึ้น เมื่อฟังเขาเล่ามาถึงตรงนี้ ซึ่งผิดกับใจของคนเล่าเสียเหลือเกินแล้ว มนเขารักผมจริงครับ แต่ผมไม่รักเขา คือตอนนั้นผมเลวมาก จีบผู้หญิงด่าไปหมด และผมก็ชอบแต่คนรวยๆ มนเขาปิดบังตัวเอง เขาบอกเพียงว่าชื่อมนชยามาจากเชียงใหม่ ฐานะยากจนมาก จนชนิดที่เรียกว่ามีแต่ตัว ผมก็เลยไม่สนใจเขานาน อ๋อ เรียกว่าได้เชยสมสมใจแล้วก็ทิ้งละสิ แกมันเป็นอย่างนี้แหละ ยายกามันเขียนมาเล่าให้ฟังเสมอ ระวังเถอะ กรรมใดใครก่อ คุณจุรีรัตน์นึกขวางลูกชายจนอดพูดออกมาไม่ได้ แต่ก็ชะงักไป เมื่อเห็นใบหน้าซีดสลดของลูกชาย และสีหน้าขรึมๆของสามี นางมองบุตรชายและขมวดคิ้ว เอาล่ะ แม่ไม่ว่าแล้ว ตามสบายเลยจ้ะ เล่าต่อไป ครับ ผมทิ้งมนชยาได้ไม่ถึง3 เดือน เขาก็ไปอยู่กับคนอื่น ยายกาเป็นคนบอกผม แต่ผมก็ไม่สนใจ ผมมันโง่ ชั่ว ไม่รับผิดชอบต่อชีวิตที่จะเกิดขึ้น มนเขาสมสารไปอยู่กับผู้ชายคนนั้น เพราะหาทางออกให้กับชีวิตไม่ได้ หมายความว่า พ่อเลี้ยงอุทานออกมาด้วยเสียงแผ่วเบา ขณะที่คุณจุรีรัตน์นั่งนิ่งขึงไป ณัฐวุฒิก้มหน้ามองพื้น คุณพ่อครับ มนเขาท้องกับผม ท้องกับผมแน่นอน เด็กคนนั้นเป็นลูกของผม ไม่ใช่ลูกคุณวรุษ เขาเป็นลูกผม คุณพ่อครับ ลูกผมเป็นผู้หญิง เขาชื่อน้องแพร น้องแพรของพ่อ ตาวุฒิ แล้วลูกแกอยู่กับใคร กับพ่อใหม่เขางั้นเหรอ แล้วหนูมน มารดาละล่ำละลัก และทำท่าเหมือนจะเป็นลม พ่อเลี้ยงประคองภรรยาเอาไว้ ใจเขาเองก็เต้นไม่เป็นจังหวะในเวลานั้น มนชยาตายไปแล้วครับ เขาตายจากผมไปแล้ว คุณพระช่วย เป็นความจริงครับ มนเขาตาย ส่วนลูกผม พ่อใหม่มันใจร้าย ให้ใครไปก็ไม่รู้ คุณพ่อครับ ช่วยผมที ผมต้องการลูกผม ลูกผม คุณแม่ นันทกาอุทานเบาๆ เมื่อสายตาปะทะกับร่างหนึ่งที่ก้าวตรงมา คุณจุรีรัตน์อยู่ในชุดผ้าไหมสีอ่อนสวยสง่า นางเดินมาหยุดยืนอยู่เบื้องหน้าบุตรสาว สีหน้าและแววตาของนางบ่งบอกถึงอาการใส่ใจแก่ลูกสาวได้เป็นอย่างดี นางไม่สนใจความเคารพที่บุตรสาวมอบให้ ยายกา แม่มีเรื่องจะคุยกับหนู คุณแม่ทำไมไม่โทรมาล่ะคะ ทำไมต้องเดินทางมาไกลขนาดนี้ ความจริงอ่ะ กาไปหาคุณแม่ได้นะคะ แม่ใจร้อนนะลูก นางซับเหงื่อไรผมด้วยผ้าเช็ดหน้าสีขาวสะอาดตา กา ไปกับแม่เถอะลูก ขอเวลาสักครู่นะคะ กาจะไปบอกเพื่อน นันทกาผละจากมารดาไปทางเพื่อนพยาบาล สักครู่จึงเดินกลับมาหามารดา เราไปกันได้แล้วล่ะค่ะคุณแม่ จุรีรัตน์เดินตามบุตรสาวออกไป และครู่ใหญ่ต่อมา สองแม่ลูกก็มานั่งเผชิญหน้ากันอยู่ในร้านอาหารชั้นดีแห่งหนึ่ง พี่วุฒิเป็นยังไงบ้างคะ นันทกาถามขึ้นก่อน เขาบอกว่าจะไปบ้านแค่วันสองวันให้สบายใจ แต่นี่10 วันแล้วนะคะ เขานอนอยู่แต่ในห้อง แม่เองก็กลุ้มใจ นี่ยายกา แกรู้ไหมว่าหนูมนชยานั่นน่ะ เป็นหลานสาวเจ้านกเมืองเชียงใหม่ อะไรนะคะคุณแม่ นันทกากรีดเสียงออกมาไม่ดังนัก หล่อนออกจะตกใจที่จู่ๆมารดาก็พูดเช่นนั้น นี่แสดงว่าคุณแม่รู้เรื่องต่างๆหมดแล้ว พี่เราเขาบอกแม่หมดแล้วละจ้ะว่าเรื่องมันเป็นยังไง ที่แม่มาเนี่ยก็อยากจะดำเนินเรื่องเอง คุณแม่ แม่จะเอาหลานคืนมาให้ได้ คอยดูสิยายกา แม่จะพยายามจนสุดฤทธิ์ทีเดียว แต่คุณแม่คะ ทางเขา นันทกาพยายามจะค้าน หญิงสาวเริ่มมองเห็นเขาแห่งความยุ่งยาก กำลังจะคืบคลานเข้ามาแล้ว กาต้องพาแม่ไปที่บ้านวโรพงษ์อะไรนั่น แม่ต้องการพบคุณหญิงกับท่านนายพล นันทกาถอนใจออกมายาวๆจนหมดปอด สีหน้าแววตาฉายแววหนักใจ หล่อนยังจำได้ดี ติดหูติดใจ ถึงคำพรุสวาทของวรุษที่สาดใส่เธอจนเต็มหูเต็มใจ คนเรียบๆเฉยๆอย่างนั้น ไม่น่าจะปากจัดได้ถึงเพียงนั้นเลย แต่นันทกาก็ไม่ได้นึกโกรธวรุษ เพราะหากหล่อนเป็นเขา หล่อนก็คงจะเป็นเช่นนั้น หากกาไม่ว่าง หรือว่าไม่อยากไป ก็บอกที่อยู่เขามาให้ละเอียด แม่จะได้ให้อ่ำพาไป เอาอย่างนี้เถอะค่ะ คุณแม่ กาจะไปด้วย หล่อนตัดสินใจ ดีจ้ะ ถึงยังไงเราก็ต้องช่วยกันนะกา แม่ต้องการหลาน ไม่ว่าจะเป็นตายร้ายดียังไง น้ำเสียงของมารดาเด็ดเดี่ยว และมุ่งมั่น จนผู้เป็นลูกสาวนึกทึ่งในใจ ไม่น่าเชื่อเลยว่า คุณแม่จะกระตือรือร้นในเรื่องนี้มากมายขนาดนี้ หญิงสาวนั่งรถตรงไปยังบ้านวโรพงษ์พร้อมมารดา โดยมีนายอ่ำคนขับรถของมารดาเป็นโซเฟอร์ นี่น่ะเหรอบ้านเขา คุณจุรีรัตน์มองดูบริเวณหน้าประตูบ้านหลังใหญ่นั้น ขณะที่รถเก๋งส่วนตัวมาจอดสนิทอยู่ตรงนั้น ค่ะคุณแม่ นายอ่ำเดินลงไปกดกริ่งที่หน้าประตูรั้ว ครูใหญ่ นายสุดก็วิ่งมา แกเห็นนันทกาก่อน และก็จำได้ทันที สวัสดีครับคุณ มาหาใครล่ะครับ คุณหญิงกับท่านอยู่ไหมจ้าลุง นันทกาถามเบาๆ ถามแล้วก็กลั้นใจรอฟังคำตอบ อยู่ครับ แต่อยู่คนเดียวคือท่านนายพล คุณหญิงไม่อยู่ ออกไปธุระ นันทกาเดินกลับมาหามารดาที่รถ และก้มลงบอก นางเม้มปากนิดนึงเมื่อได้ฟังลูกสาว แล้วก็เงยหน้าขึ้นบอกว่า เข้าไปเถอะลูก อยู่คนเดียวก็เข้าได้ ไปบอกให้คนนั้นเปิดประตู นันทกาหันไปทางนายสุด เปิดประตูให้หน่อยเถอะจ้าลุง นายสุดลังเล แต่แล้วก็ตัดสินใจ แกเปิดประตูให้รถของคุณจุรีรัตน์แล่นผ่านเข้าไปแต่โดยดี จบตอนที่ 25